สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะพาประสบการณ์ ลง สีลง
ขัด
พื้นบันไดนะครับนี่อันดับแรกเราต้องขัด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 ก่อน ขัด ขัดเสร็จเราก็มาลง สักสองรอบก่อนนะครับลงสักสองรอบนะครับ
ทาซ้ำอีก
ลงสักสองรอบเสร็จพอลงเสร็จสองรอบเสร็จเรามาเก็บรายละเอียด ที่ว่าสีไม้เราเลอะ ข้างขอบอะไรเก็บให้ละเอียดนะครับ เก็บไปทั่วเลยนะครับ แล้วเราก็จะมาลงพื้นบันไดกันอีก3รอบนะครับ ต้องรอให้มันแห้งอันนี้เรารัดคิวนะครับอันนี้รอบที่2ไปแล้วนี่รอบที่3นะครับ
เงาไหม
อันนี้รอบที่3นะครับรอบที่3จะอยู่ประมาณนี้นะครับ
ทีนี้เสร็จแล้ว
ใช้เวลาแห้งหน่อย คือไม่ใช่ทาวันเดียวได้นะครับ
นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีปัญหายังไงก็มาทาทับอีกรอบก็ได้
ต้องเว้นระยะนะครับ นะครับเราต้องเว้นระยะมันให้ห่างนะครับ
เรียบร้อยหมดแล้ว
อันนี้รอบที่3นะครับ
เงาวับ
ไม่ใช่ว่าวันเดียวทาได้5รอบนะครับ ต้องเว้นระยะให้ห่างให้มันแห้งสนิทนะครับเพื่อนๆ ไม่ใช่ง่ายขนาดนั้นนะครับ
แววไหม เดี๋ยว
เนี่ยนี่อันนี้รอบที่ 5แล้วนะครับเพื่อนๆ
ต้องทาอีกเพราะว่ามันยังไม่แข็ง
อันนี้รอบที่5แล้วนะครับ รอบที่5ก็ เข้าวัน ที่2นะครับ วันที่2นะครับ วันที่ 2นะครับ
เงาไม่ได้ที่
อันนี้ก็เสร็จงานพร้อมส่งงานให้แห้ง
มันเป็นพื้นเหยียบด้วย
ฟิล์มแข็งโป๊กนะครับ ฟิล์มแข็งโป๊กก็จะออกมาประมาณนี้ครับขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผู้จัดนะครับขอบคุณมากครับผม